อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
4 ปัจจัยที่ทำให้อาร์เซนอลมีชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ แผนการเล่นที่รัดกุมมากขึ้น เกมนี้ทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้ต่างมาเล่นด้วยความรัดกุมทั้งคู่ สังเกตได้จากการจ่ายบอลที่ไม่ผลีผลาม ต่างฝ่ายต่างมีจังหวะบีบเพรสทั้งแดนบนแดนกลางในสไตล์ที่ใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะอาร์เซนอลที่เราจะเห็นว่าพวกเขาระมัดระวังอย่างมากในการออกบอล บ่อยครั้งเขาเสียประตูจากการพลาดอยู่บ่อย ซึ่งเกมนี้เรายังเห็นข้อผิดพลาดนั้นอยู่ แต่โชคดีที่ไม่เสียประตูในเกมนี้ แถมจังหวะการเล่นเกมรับก็เป็นระเบียบ จังหวะไหนบีบเพรสได้ก็จะบีบ จังหวะไหนต้องลงมารับก็จะรับลงมาทั้งหมด ซ้อนกันได้ทุกตำแหน่ง นักเตะแต่ละคนรู้หน้าที่ตัวเอง รู้จังหวะในการซ้อน รู้จังหวะในการเข้าได้เป็นอย่างดี การขาดหายไปของโรดี้และเควินเดอบรอยน์ สองกองกลางแมนซิตี้โดนเหลืองเร็ว อีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าเกมนี้แดนกลางของแมนซิตี้ดู drop กว่าทางฝั่งอาร์เซนอลคือ การขาดหายไปของโรดี้ และหลายจังหวะไม่มีตัวคอยเบรกเกมในแดนกลาง ทำให้บอลดูขึ้นหน้าได้อย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งอาจเพราะมาโจโควาซิชและเบโดโรซิวาโดนใบเหลืองเร็ว เลยดูเก่งๆในจังหวะเข้าปะทะหลายๆครั้ง นอกจากนี้การขาดหายไปของเควินเดอบรอยน์สำคัญอย่างมากต่อจังหวะการเข้าทำ ทำให้เกมนี้ของแมนซิตี้มีสถิติหลังเกมออกมาว่ามีโอกาสเข้าทำเพียง 4 ครั้ง แถมตรงกรอบแค่ครั้งเดียว นี่นับเป็นครั้งแรกนับแต่ปี 2010 ที่พวกเขามีสถิติแบบนี้ ซึ่งตอนนั้นเองก็บังเอิญเป็นการพบกับอาร์เซนอลเช่นเดียวกันด้วย แถมเป็นครั้งแรกในอาชีพการคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในการคุมแมนซิตี้ การแก้เกมและตัวสำรองของอาร์เตต้า หนึ่งสิ่งที่มองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้เลยก็คือ การเปลี่ยนตัวและการแก้เกมของอาร์เตต้า เริ่มจากการที่เลือกเปลี่ยนแก้เกมเร็วตั้งแต่ช่วงพักครึ่ง โดยการส่งกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ลงมาแทนเลอันโดร ทรอสซาร์ ทำให้เกมของอาร์เซนอลดูวูบวาบขึ้นทันตาเห็น มีหลายจังหวะที่โจมตีฝั่งขวาของแมนซิตี้ โดยมาร์ติเนลลี่บ่อยครั้งมากขึ้นกว่าในครึ่งแรก ในเวลาต่อมาอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนคือการส่ง 3 ตัวสำรองอย่าง ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ ไคฮาเวิร์ต และโทมัส ปาเต้ลงสนามมา แถมเปลี่ยนแผนและแนวทางการเล่นเล็กน้อย นำมาซึ่งการได้ประตูชัยจากจังหวะที่ปาเต้วางบอลยาวขึ้นหน้าให้โทมิยาสึสอดขึ้นไปก่อนจะโหม่งชงให้กับไคฮาเวิร์ตพักบอลก่อนไหลให้มาร์ติเนลลี่ยิงไปฉลับ อาธานอาเก้เปลี่ยนทางเข้าประตูไป เป็นประตูชัยให้อาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนชนะแมนซิตี้ไปได้ในเกมนี้ จากข้างต้นเราจะเห็นได้ว่าเหล่าบรรดาตัวสำรองที่อาร์เตต้าเลือกลงมาทั้ง 4 คนล้วนแล้วแต่มีส่วนสำคัญในการได้ประตูชัยทั้งสิ้น แถมลงมาแล้วเกมก็ดูดีเลยทีเดียว ใครจะไปคิดว่าจังหวะได้ประตู คนที่สอดขึ้นไปรับบอลก่อนโหม่งชงให้ฮาเวิร์ดจะเป็นโทมิยาสึ ส่วนตัวมองว่าเป็นแผนที่อาร์เตต้าวางมาแล้ว และต้องชื่นชมโทมิยาสึที่เลือกจังหวะเติมเกมได้ดีมากๆ ช็อตนี้จึงอดชื่นชมความยอดเยี่ยมในการแก้เกมของอาร์เตต้าไม่ได้เลย ดีแคนไรท์แดนกลางสุดแกร่ง หากย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ คนจะมีคำถามว่าค่าตัว 105 ล้านปอนด์ของกองกลางทีมชาติอังกฤษอย่างดีแคนไรท์จะคุ้มค่าหรือไม่ ตอนนี้หลายคนคงได้คำตอบไปแล้ว ดีแคนไรท์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอด ในนัดนี้ก็คงเห็นกันแล้วว่าเขาคุมแดนกลางได้ดีแค่ไหน มีจังหวะเข้าแย่งบอลสกัดบอล จังหวะอ่านเกมดักบอล การพาบอลไปข้างหน้า การลงมาช่วยเกมรับมากมายและจังหวะเหลือเกิน แถมช่วยเซฟจังหวะสำคัญในช่วงต้นเกม ที่ยืนเคลียร์บอลออกมาจากเส้นทำให้ทีมไม่เสียประตู ส่วนตัวยกให้เขาคือ Man of the Match เลยครับในเกมนี้ สุดท้ายก็ต้องมารอดูกันว่าอาร์เซนอลชุดนี้จะรักษาฟอร์มการระดับสูงได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ จะไปสู่ปลายทางคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้หรือไม่ แฟนๆไอ้ปืนใหญ่คงต้องตามลุ้นตามเชียร์กับเส้นทางที่ยังอีกยาวไกล แต่วันนี้พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาคือทีมที่ก้าวขึ้นมาท้าชิงแชมป์กับแมนซิตี้ได้แล้วอย่างเต็มตัว